เรื่องนี้มันจะสะเทือนไหมคุณผู้ชมคะเพราะว่ามีการเปิดเผยนะคะย้อนกลับไปที่ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดและก็คุณเอกภพนะคะสายไหมต้องรอดวันนี้นะคะพาไปดูความเคลื่อนไหวที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI กันหน่อยนี่ค่ะเดินทางกันมาพาพยานสำคัญนะคะมาเข้าพบอธิบดี DSI เพื่อให้ข้อมูลหลังจากมีกรณีเทวดามีค่ะว่ามีเทวดารับเครื่องเซ่นไหว้และทั้งคู่ก็ยืนยันว่าเทวดาที่อยู่ในคลิปเสียงเป็นเพียงแค่ลูกกรอก เทวดาตัวจริงเนี่ยใหญ่กว่ารัฐมนตรีอีกนะคะ
ครับ
เนี่ยพอเปิดออกมาแบบนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวมาไล่เรียงการให้สัมภาษณ์และข้อมูลกับทั้งทางด้านคุณเอกภพแล้วก็ทนายตั้มกันหน่อยนะคะทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดค่ะบอกว่าเรื่องเนี่ยมันสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ที่มีการเปิดเผยข้อมูลของกลุ่มธุรกิจ The iCon ที่มีความเชื่อมโยงกับ DSI ว่ามีการจ่ายสินบนเทวดาปรากฏว่าเมื่อคืนค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ประสานมาที่ตัวเขาให้มาให้ข้อมูลกับทางอธิบดี DSI หน่อยว่า ใครจ่ายเงินให้ใครเท่าไหร่ยังไงคนไหนอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็เลยรวมตัวกันมานะคะมาพร้อมกับสายลับซึ่งเป็นบุคคลสำคัญที่นำข้อมูลมาเปิดเผย มาพบกับอธิบดี DSI ข้อมูลจากคุณเอกภพบอกแบบนี้ เนี่ยถ้าเปิดเผยถึงเทวดารู้ไหมว่ามันแผงฤทธิ์มาถึง DSI เลยนะเพราะมีการฝากฝังเจ้าหน้าที่นายหนึ่งซึ่งเป็นระดับหัวให้มาดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่โดยตรงมีการระบุเจาะจงเฉพาะคนในช่วงปี 2563 ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นความพยายาม ให้บุคคลคนนี้เข้ามาคอยดูแลสอดส่องนะคะ รับผิดชอบดูแลเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่ให้มาช่วยปกป้องดิไอคอนถ้าหากมีเหตุ
ครับ
ซึ่งข้าราชการในหน่วยงานเขารู้อยู่แก่ใจทุกคนแต่ในส่วนของอธิบดีท่านนี้ในขณะนั้นท่านเป็นรองอธิบดีและประจำอยู่กองอื่นไม่ได้อยู่ที่ DSI ก็ จึงต้องเข้ามาให้ข้อมูลเพื่อให้ช่วยสอบสวนเอาผิดซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวยังอยู่ใน DSI และเป็นผู้บริหารระดับสูงถามว่ามีหน้าที่อะไร
อืม
หน้าที่คือคอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของแชร์ลูกโซ่โดยตรงโดยจะมีการนำเครื่องเซ่นไหว้มาถวายให้ซึ่งสายลับอาจจะเคยเป็นผู้ประสานเพื่อที่จะนำเครื่องเซ่นไหว้มาให้กับเทวดาที่ DSI เพราะว่าสายลับคนดังกล่าวรู้เบื้องลึกเบื้องหลังรู้ขั้นตอนรวมไปถึงรู้ว่าจะต้องไปเบิกเงินถอนเงินเป็นนามสกุลอะไรพร้อมกับบอกด้วยว่าเทวดาที่ DSI เป็นระดับผู้บริหารแน่นอนว่าจะต้องมีลูกน้องที่ ตามมาอยู่ด้วย
ครับ
ซึ่งเทวดาได้เข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงปี 2563 ฟังการเปิดเผยปมนี้จากปากของคุณเอกภพค่ะ
วันนี้เนี่ยอย่างที่ บอสพอได้พูดไว้ว่าไม่รู้ว่าสู้กับอะไร นะครับเขาอาจจะสู้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าวันนี้บอสพอเขา มุมนึงเนี่ยเขาต้องสู้กับคดีอีกมุมนึงเขาต้องสู้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นนะครับว่าเฮ้ย การ สำหรับผมผมมองว่าคลิปที่หลุดออกมาเนี่ยมันคือสิ่งที่เขากำลังจะบ่งบอกว่า เทวดา ต้องคุ้มครองผมนะ ถ้าปล่อยผมตายผมยังมีอะไรอีกหลายอย่าง ต้องไปด้วยกันครับก็เชียร์ครับ ปล่อยออกมาเลยครับ ปล่อยออกมาเลยและถ้าเกิดว่ากลัวตายเนี่ยมาบอกผมนี่บอสพอมาบอกทนายตั้มเนี่ย นะครับคุณจะปลอดภัยมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ด้วยกันนะครับทรัพย์สินอะไรมีคุณก็ขายแล้วคืนให้กับประชาชนคืนให้กับผู้เสียหายเขาไปและมาบอกกันว่าเทวดา คนไหนบ้างที่รับเครื่องเส้นคุณนะครับ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมน่าตกใจนะ
อื้อฮือ ครับ
ดังนั้นการเปิดเผยของคุณเอกภพนะคะบอกว่าบุคคลในคลิปเสียงเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเพียงแค่ลูกกรอกเทวดา
โอ้โฮ
ลูกกรอกของเทวดาคือตัวเล็กๆเท่านั้นเองไม่ใช่เทวดาตัวจริง
ครับ อืม
ยิ่งถ้าคุณเอกภพบอกว่าถ้าเปิดออกมาทุกคนจะตกใจและสายลับยังบอกด้วยมีการเซ่นไหว้ไปถึง4หน่วยงานพูดง่ายๆคือยังมีอีก4หน่วยงานที่รับสินบนรับเครื่องเซ่นไหว้อีกนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราต้องรอตรวจสอบนะคะดังนั้นคุณเอกภพบอกว่าอยากเรียกร้องให้บอสพอลค่ะออกมาเปิดเผยข้อมูลถ้าหากกลัวตายให้ประสานมาที่คุณเอกภพก็ได้หรือทนายตั้มก็ได้ยืนยันว่าจะปลอดภัยแน่นอนนะคะ
ครับ อืม ครับ
ออกมาเปิดเผยเถอะใครอยู่เหนือคุณอีกบอสพอลออกมาไม่งั้นคุณจะเป็นอันตรายขณะเดียวกันทนายตั้มนะคะออกมาเปิดเผยถึงความพยายามข่มขู่สื่อและก็ข่มขู่บอสพอลและมีการบังคับให้ลบโพสต์ เราเห็นกันแล้วเมื่อวานเนี้ย
ครับ
บอสพอลโพสต์แป๊บเดียวแล้วก็รีบลบเลย
หลังจากนั้นก็ ลบเลยอืม
ใช่ แล้วก็ให้โพสต์ตามข้อมูลที่ให้ไปเท่านั้นซึ่งเขาบอกว่าทนายตั้มนะคะ ขอเรียกว่าพวกนี้คือลูกกรอกซึ่งเป็นลูกน้องของเทวดาซึ่งก็ชัดเจนว่าเทวดาน่าจะได้รับผลประโยชน์เป็นหลักหมื่นล้านทนายตั้มบอกว่าในวันนี้ติดต่อไปยังพรรคการเมืองหนึ่งนะคะเพื่อจะไปยื่นหนังสือแต่กลับได้รับการตอบรับว่าไม่มีใครเข้าพรรคเพื่อให้พรรคนี้ก็คือพลังประชารัฐดำเนินการกับลูกกรอกรายนี้แม้ว่าจะไม่เจอใครก็จะขอเข้าไปอยู่ดี
ครับ อืม
ฟังเสียงทนายตั้มค่ะ
ก็เป็นคนที่คอยข่มขู่ด้วยแหละนะครับข่มขู่พอแล้วก็ได้รับผลประโยชน์นะครับ ต้องรู้เรื่องครับเพราะว่าเท่าที่ทราบนะข้อมูลจากเอกส่วนหนึ่งของผมเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับก็ เทวดานะครับที่เป็นหัวหน้าลูกกอกเนี่ยน่าจะ ได้เงินสดไปหลักหมื่นนะครับ
สถานที่พำนักอะไรอย่างนั้นด้วยไหมครับ
ผมไม่รู้ว่าเขาใช้เงินอะไรบ้างนะครับแต่ว่าที่รู้ก็คือ จะมีการแลกเป็นสกุลเงิน USDT นะครับ
บ่ายนี้พี่ตั้มจะเดินทางไปที่พักเนี่ย ย่านรัชดาพี่ตั้มคิดว่าเทวดาก็จะได้ลูกกอกออกมา
ก็เนี่ยผมติดต่อไปทางพรรคแล้วเขาบอกว่าไม่มีใครอยู่พรรคเลยผมก็ถ้าเกิดว่าไม่มีใครออกมารับหนังสือผมก็จะยื่นที่รปภ.นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมติดต่อที่พรรคไปแล้วพรรคเขาบอกว่าวันนี้ไม่มีใครอยู่อะไรพรรคการเมืองไม่มีใครอยู่ได้ยังไงไม่เป็นไรผมไปอยู่ดีนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีใครให้ยื่นผมก็ยื่นรปภ.
เป็นไปได้ไหมครับว่าเทวดาจะทิ้ง ทาง
อ้าวคุณผู้ชมครับณตอนนี้นะครับเรื่องของการข่มขู่สื่อข่มขู่พอเองเนี่ยเริ่มมีการเปิดเผยออกมาแต่ว่าหลายคนก็ยังคงเดินหน้าอยู่โดยเฉพาะเหล่าทีมทนายและก็คุณเอกภพด้วยนะครับ